มีคำถามใหม่ๆเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยทางกายภาพที่นำมาใช้ในช่วงวันส่งท้ายปีเก่าในนิวออร์ลีนส์หลังจากที่มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบห้า ราย และบาดเจ็บอีกหลายสิบรายจากเหตุการณ์รถบรรทุกพุ่งชนเมื่อเช้าตรู่ของวันพุธ ชายชาวเท็กซัสขับรถปิกอัพโดยนำธงไอซิสติดมาด้วย พุ่งชนผู้คนที่มาร่วมเฉลิมฉลองในวันปีใหม่บนถนนเบอร์เบิร์นสตรีทอันโด่งดังของเมืองนิวออร์ลีนส์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า รายและบาดเจ็บกว่า สามสิบ ราย ในเหตุการณ์ที่ เอฟ บี ไอ ระบุว่ากำลังอยู่ในระหว่างการสอบสวนว่ามีเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายหรือไม่ เมื่อคนขับซึ่งระบุตัวตนว่าเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกานามว่าซัมซุสดินจาบาอายุ สี่สิบสอง ปี ขับรถบรรทุกฟอร์ดสีขาวเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาสิบห้านาทีเมื่อเขาออกมาแล้วจากรถเขาก็เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้ามาช่วยเหลือทำให้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสองนาย ส่วนตัวเขาเองก็เสียชีวิตระหว่างการยิงต่อสู้กัน มันเหลือเชื่อมาก จิมมี่โคทรานผู้เห็นเหตุการณ์จากระเบียงไนท์คลับกล่าวกับ เอ็น บี ซี News มันยังคงดำเนินต่อไป เขากล่าวว่าเขาเห็นศพหลายศพนอนบนถนนภายในไม่กี่วินาทีรวมถึงศพจำนวนมากที่มีสภาพร่างกายน่าสยดสยอง เอฟ บี ไอ กล่าวว่าจับบาซึ่งเป็นทหารผ่านศึกของของทัพและเป็นพนักงานของบริษัทเดลอยต์มีอาวุธและอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่องอยู่ในรถบรรทุกที่เช่ามาด้วย นอกจากนี้ยังมีระเบิดแสวงเครื่องที่อาจระเบิดได้วางอยู่บริเวณใกล้เคียงในย่าน French Quarter ซึ่งตอนนี้ปลอดภัยแล้วสองรายการ เจ้าหน้าที่กำลังค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยในพื้นที่แห่งหนึ่งในรัฐเท็กซัสและ เอฟ บี ไอ กำลังดำเนินการตรวจสอบความเกี่ยวข้องและความเกี่ยวพันที่อาจเกิดขึ้นกับกลุ่มก่อการร้าย นอกจากนี้ยังสืบสวนว่าผู้ต้องสงสัยมีผู้สมรู้ร่วมคิดหรือไม่